ดราม่าหนักทุเรียนอ่อนพ่นสีแต่เนื้อเหลือง จากกรณีที่สวพ6ค่ะจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้บุกไปตรวจค้นแล้วก็เจอทุเรียนอ่อนที่ล้งเป็นจำนวน 2 ตันนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษาแล้วนะคะ พอตรวจไปเนี่ยค่ะเปอร์เซ็นต์แป้งที่พบก็จะมีแค่ 23% แล้วก็ 16%เท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่าถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองเนี่ยค่ะจำนวนเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือแป้งเนี่ยจะต้องมากกว่า 32% ขึ้นไป แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งที่น้อยขนาดนี้มันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะทำการพ่นสีแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ทุเรียนล็อตนั้นเนี่ยออกไปจากประเทศไทย ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เป็นข่าวดังพอสมควรนะคะ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ หลังจากพ่นสีไปแล้วเนี่ยค่ะ ทางล้งเองเนี่ยก็ได้มีการกรีดทุเรียนนะคะ ดูเนื้อของทุเรียนแล้วก็ได้ทำการถ่ายคลิปค่ะ ซึ่งในคลิปที่เห็นเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นเลยว่าทุเรียนก็จะมีสีค่อนข้างเหลืองนะคะ แล้วก็กรีดทุกลูกก็ดูเหมือนจะเหลืองทุกลูกเลย มันก็เลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาค่ะว่า เอ๊ะทุเรียนเนื้อมันก็เหลืองนี่นาแล้วทำไมถึงกลายเป็นว่ามาจับเป็นทุเรียนอ่อนนะคะ อันเนี้ยแบบเขากลั่นแกล้งหรือเปล่า หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะเขาก็จะมองว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่ากรีดทุเรียนแบบนี้ทำไมถึงไม่กรีดตั้งแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาบุกตรวจค้นแล้วอ่ะมากรีดเอาตอนนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา แล้วก็ทางลงเนี่ยค่ะได้ออกหนังสือมาประกาศนะคะ ว่าทางลงได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็พยายามเลือกทุเรียนให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็มีจำนวนทุเรียนที่เห็นมันก็เลยเยอะเป็นประมาณ 2 ตัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะแต่เพื่อความชัดเจนนะคะควีนโอจะอธิบายแบบนี้ดีกว่าค่ะ ด้วยความที่ควีนโอก็ทำล้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็วิธีการในการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียนนะคะ จะมาเล่าเลยค่ะว่าวิธีการเขาทำแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ในการตรวจก็เจ้าหน้าที่เขาจะมาหยิบสุ่มตรวจทุเรียนในล้งเนี่ยประมาณ 1-2 ลูกอะค่ะ หยิบมาก็พิจารณาว่าอันไหนน่าจะมีความอ่อนมากที่สุดนะคะ แล้วเอามาตรวจหาเปอร์เซ็นต์แป้ง ถ้าเกิดว่าตรวจครั้งแรกแล้วผ่านคือมีเปอร์เซ็นต์ 32% ขึ้นไปสำหรับหมอนทองนะคะ ก็จะถือว่าแก่แล้วก็ผ่านก็เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าอ่อนนะก็จะต้องกลับไปเลือกทุเรียนที่อยู่ในกองอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ค่ะเขาจะให้มือคัดประจำลงเนี่ยเขาไปหยิบทุเรียนออกมา ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปหยิบออกมาหยิบมาอีกสัก 1-2 ลูกที่เราคิดว่ามันอ่อนที่สุดในกองนั้น แล้วเอามาตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นรอบที่2นะคะ ถ้าผลออกมาว่าทุเรียนลูกนั้นเนี่ยไม่ผ่านเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า 32% เนี่ยก็จะถือว่าทุเรียนอ่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านก็จะแสดงว่าทุเรียนในกองนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอ่อนติดปะปนมาบ้าง ก็อาจจะให้เจ้าหน้าที่หรือว่ามือคัดของล้งเนี่ยค่ะเขาไปหยิบทุกลูกที่คิดว่าอ่อนนะคะ ให้เลือกออกมากองแยกออกมาเลย แล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะทำการพ่นสีเพื่อที่จะไม่ให้ทุเรียนล็อตนั้นเนี่ยออกไปจากล้งอะค่ะ ข้อที่2นะคะ ถ้าเกิดว่า มือคัดประจำล้งหยิบทุเรียนออกมาแล้วเนี่ยคือถ้าหยิบออกมาเยอะเนี่ยมันก็หมายความว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมีทุเรียนอ่อนเข้าไปในล้งเยอะมือคัดไม่เก่งหรือเปล่าหรือว่าคัดพลาดเหรอแต่จะคัดพลาดยังไงมันมีปริมาณเยอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นล้งทั่วไปเนี่ยค่ะชาวสวนเอาทุเรียนมาขายเขาก็ต้องเคาะก็ต้องเช็คแน่นอนอยู่แล้วว่าลูกนี้มันผ่านลูกนี้มันไม่อ่อนมันถึงจะเอาเข้าล้งใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามีทุเรียนอ่อนเยอะแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะส่งออกได้อะเราก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ดูแล้วว่าสีมันได้แต่ว่าแป้งมันไม่ได้อะเพราะว่าด้วยความที่ทุเรียนเดี๋ยวนี้มันก็ทำยากนะคะบางทีเปอร์เซ็นต์แห้งมันไม่ถึงมันอาจจะไม่หวานแต่สีมันเหลืองไปแล้วอะค่ะมันก็เลยอาจจะดูว่ามันน่าจะเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยล้งเองเนี่ยสามารถที่จะทำการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก่อนได้เองนะคะอย่างล้งควีนโอ๋เนี่ยมีตู้ไมโครเวฟเป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็จะทำการตรวจเปอร์เซ็นต์แห้งของตัวเองก่อนคือถ้าอันไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็ต้องทดลองทำให้มันเป็นก่อนให้รู้ก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่มาเนี่ยเราก็จะพูดได้ว่าเนี้ยได้ลองทำสุ่มตรวจไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เป็นการคัดกรองในระดับหนึ่งค่ะข้อที่2ก็คือเราอาจจะต้องหามือคัดประจำล้งที่เก่งๆมีประสบการณ์ในการคัดที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆอะค่ะการทำธุรกิจการทำล้งการทำส่งออกทุเรียนนะคะถ้ามันพลาดขึ้นมามันก็เสียหายมันไม่ได้เสียหายที่คนกินกินแล้วไม่อร่อยแต่ว่าเขาไม่กลับมาซื้อซ้ำเราก็ส่งทุเรียนต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำให้ธุรกิจหรือว่า วงการทุเรียนอยู่ได้ยาวๆเราต้องช่วยกันทำทุเรียนคุณภาพนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruits ค่ะ